สองพี่วัน
เป็นสองนะครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับ
อะไรดีคะ
ก่อนครับ
สเต็กค่ะเริ่มเลยไหมทุกอย่างนะคะ
ไม่เอานี้ อ้าวเขาใส่ถั่วงอกมาแล้วเหรอ บอกเขาไปแล้วไม่เอาผัก ก็ให้พี่ผู้หญิง
อย่างนะคะ
พี่มาทุกอย่างค่ะ มาไอเตี๋ยวแห้งแซ่บอ่ะ
พี่วัน
ไม่ร้อนได้แล้วเนี่ย
ได้ตลอดเลยเจอกล้อง
ธรรมดาหรือพิเศษธรรมดา
เท่าไหร่
เจ็ดสิบค่ะพี่
สองนะ
ครับผมร้อยสี่สิบบาทครับ
เอาเส้นหมี่
ต่อจากเส้นหมี่ครับ
ด้วยกันค่ะ
สั่งไหมครับ
พี่โอแล้วนะเส้นหมี่ใส่ผักชีไหมพี่
ไม่ใส่ครับ
พี่มาด้วยกันใช่ไหม
เอาไป
คนละถ้วยแล้วกัน
ก็สองไหม
เอามีเนื้อมีสองมี
ไม่ใช่คนคนละถ้วย
มันเอา
แฟนเธอกินไม่ได้แล้วว่า
ค่ะพี่
แห้งสอง
พี่วันแห้งสองเส้นใดคะ
เส้นอะไรคะเส้นเล็กค่ะ
เส้นเล็ก เส้นหมี่จ้ะเส้นหมี่จ้าทุกอย่างนะคะ ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวหิวกันลืมคิด ใส่หมูกรอบด้วยนะคะ เส้นเล็กใส่หมูกรอบไม่ของเขาเส้นหมี่ค่ะของเขาเส้นหมี่ของหนูเล็กแห้งสอง ใส่หมูกรอบด้วย มันใส่ถั่วเปล่าคะ
ไม่ใส่
มันแยกอยู่ตรง
อ๋อดีเลยค่ะพอดีไม่กินถั่ว เออเราไปกินตรงนี้ดีกว่า เราจะกินทุกร้านไม่ได้นะ เอออยากไปอ่ะไปปะ ยังไงก็ได้อ่ะเที่ยวไม่เป็นอ่ะพาเที่ยวด้วยนะ
ต่อเลยครับ
เอาหมดเลยพอดีเอาของมา